สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมไผ่สีสุกทองนะครับ ไผ่สีสุกทองนะครับ ชุดนี้นะครับทางสวนได้ ชำจากกิ่งตอนนะครับ ดูลักษณะลำนะครับ ลักษณะเด่นจะ ไผ่สีสุกทองเนี่ยจะมีหนามนะครับ นะครับจะมีหนามนี่คือของแท้เลยนะครับ ลักษณะลำลักษณะเด่น เขียวสลับเหลืองนะครับ เหลืองทอง ครับใบนะครับ ใบด่างนะครับ ก็จัดอยู่ในไผ่มงคลอีก อีกพันหนึ่งนะครับ ไผ่สีสุกทองนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะนิยมนะครับไปทำ แก้เคล็ดนะครับเสริมดวงนะครับเสริมฮวงจุ้ยนะครับ ปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายนะครับสิ่งไม่ดีนะครับ นะครับไผ่สีสุกทองก็เป็นอีกไผ่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่จัดอยู่ในไผ่ มงคลนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะเดินทาง ส่งให้กับลูกค้านะครับที่อำเภอศรีบุญเรือง นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครับ ต้นสวยๆฟอร์มสวยๆครับ แล้วก็ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็ มีรากออกมาแล้วนะครับ สมบูรณ์ครับต้นนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ไผ่สีสุกทองนะครับทางสวนก็ยังมีต้นพันธุ์ นะครับ ฟอร์มสวยๆนะครับพร้อมปลูก นะครับ ต้นแข็งแรงนะครับพอที่จะมีแบ่งให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรมาเบอร์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวน นะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มี อัปเดตอยู่ตลอดความเคลื่อนไหวนะครับ สามารถไปกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ